เจ้าดำกินข้าวค่ะ
มากินทำอะไรอยู่นี่
กินน้ำค่ะ
ทำหยังอยู่ กินข้าวเองเลยบ่โอ้ไผเฮ็ดไผเฮ็ดกับข้าวให้นี่
อืม ไอ้
อืม
พ่อ
พ่อซื้อจั่งไหน
พ่อชื่อพ่อวุฒิ
นะ <laughs> แซ่บบ่
เจ็บ
แซ่บอยากกินหลายๆเด้อ
เจ็บ
ใหญ่แล้วสิไปเฮ็ดหยังกะว่า
พี่จักรยานตัวไหนตัวตัวจักรยานซ้ำต้นไม้รถรถดำกับซ้ำต้นไม้
โอ้ยรถใหญ่แท้เนาะ
ง่ายเลย
จักรยานสิปั่นได้บ่ล่ะ
ในบท
ให้แม่แปะเดี๋ยวจะไม่อาบน้ำลูก
ตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ขาขา
หาไม่ง่าย
<laughs> ขาใหญ่บ่
อาบน้ำบัมบาย
เออ
ลุงเอ้ย
ข้าวผัดแม่นบ่
อร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยไหม
ไผผัดพ่อบ่
เมียนค่ะ
อร่อยไหม
มันแซ่บบ่ล่ะค่ะ
เจ็บค่ะ
แซ่บค่ะโอ้ยครับท่าครับท่า
อร่อยไหมคะ
จักรยานต้องจักรยานไฟฟ้าได้
อร่อยไหมคะ
จ้าจ้าไฟฟ้าเลยขาถึงก่อนเนาะต้อง
จักรยานไฟฟ้า
จ้าจัดให้เลย
เป็นหยังเป็นหยังอยากออกบอก
ต้องจักรยานไฟฟ้า
จ้าไฟฟ้านั่นแหละ
ต้องจักรยานมันเป็นรถมอไซค์มันเป็นรถมอไซค์สัก
อืม
อะทำทำทะทำทะทำ
จักรยานมอไซค์
อืมจักรยานมอไซค์
ทำ อะตะดานะ
จักรยานจักรยานไฟฟ้า
อะตะทำทะทำทะทำทำ
จ้า กินได้หลายเด้อ
อะตะทำทะทำทะทำทำ
แม่ต้อง ตัวตัวมีแนวจีคือของแม่อ้อยนะ
ทะทำทำ
แม่นแต่มีแนวที่คือของแม่อ้อย
อืม
เอากินได้ติไปเคลียร์เล่นอยู่นะ
น้องแล้วเด้เนี่ย
อืม
อืม
น้องแล้ว
อืม
หมดแล้ว
ดาดาดาย่ำดาย่ำบกเก่ง
อืมมาเก่ง
จะทำทะทำทะทำทำ
ดาเก่งพวก
ส่วนสายลุงกินหมดแล้วนะครับอ่าส่วนกอหญ้ายังกินอยู่นะ
ทำทำอืม ทะทำทะทำทะทำทำ
อืม
อะทำทำทะทำทะทำ
หลายหนึ่ง
โอ้ย
อืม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 
ไปหลักของเมียบ่
โอ้แซ่บบ่
เก็บ
ปรบมือมาแปะ
ลุงหนาว
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ลุงหนาว
สามขวบแล้วนี่น้องกอหญ้าสามขวบ
กี่ขวบว่าเมนดิ
สามอุ้ย
สี่จั่งไหนบ่ทันสี่ดอกลูกปีหน้าจั่งสิสี่
สี่ยังไงต้นหอดอยู่ ปีหน้าพุ่น
สี่ขวบ
สามขวบ
อยากสี่ขวบเว้าม่วนม่วนแหน่ติ
สี่ขวบแล้วเศร้า
สามเดือนสามขวบสามเดือนวันนี้วันนี้วันที่สามเป๊ะสามขวบสามเดือนเออยังมาหอดเว้ยเกิดวันที่สี่นี่หว่าเออพรุ่งนี้สามขวบสามเดือนพรุ่งนี้สวดจะเฮ็ดหยังเออเอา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 โอเค
สิไปนำบ่นี่คันไปเก็บกระเป๋าเด้อ
เอาตัวนี้ไปนั่ง
โอ้ยไปพัดเลยเพิ่งอะไรดอก
อยู่พู้นก็มีหม้องพัก
อืม
อะไอ้ลุงไปนำบ่
เอาบ๊ายบายก่อนเร็ว
ลุงไปนำบ่
บ๊ายบาย
ลุงไปนำแม่บ่
เอฟซีค่ะ
ค่ะ เอฟ ซีค่ะก็ยา
ลุงไปนำบ่
เอฟซี บ๊ายบายด้วย
เอามาค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
แม่บ่
เออ
ลุงไปนำแม่บ่
มาค่ะ
จ้า